พี่จากบ้านนาไป5-6 ปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง ปีโน้นพบเธอทุกวันทุกวัน เคยได้ช่วยกันเก็บบัวในบึง เคยนั่งรำพึง รำพันรักใต้ร่มโพ เราเคยเล่นน้ำในลำประโด พายเรืออีโปงเก็บดอกสโน ลุยน้ำลุยโคลนหาปูหาปลา จำได้ติดตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้โฮใจหายเสียดายการดา ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีที่น้องเมื่อนา ถูกมารสังคมหลอกขายรอดตายกลับมา อยากไปเยี่ยมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา พลอยโมทนาหมู่มารยามี เจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทาง เจอแสงสว่างสิ้นเวรกันที ลาแล้วแม่ชี ชาตินี้ขอโมทนา จากบ้านนาไป5-6 ปี มาเยือนคนดีด้วยความคิดถึง ปีโน้นพบเธอทุกวันทุกวัน เคยได้ช่วยกันเก็บบัวในบึง เคยนั่งรำพึง รำพันรักใต้ร่มโพ เราเคยเล่นน้ำในลำประดง พายเรือยีโปงเก็บดอกสโน ลุยน้ำลุยโคลนหาปูหาปลา จำได้ติดตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้โฮ ใจหายเสียดายการดา ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีที่น้องเมื่อนา ถูกมารสังคมหลอกขาย รอดตายกลับมา อยากไปเยี่ยมไปหา กลัวเอาน้ำตาไปอวดแม่ชี สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา พลอยโมทนาหมู่มารยามี เจอแสงพระธรรมชี้นำเห็นทาง เจอแสงสว่างสิ้นเวรกันที ลาแล้วแม่ชี ชาตินี้ขอโมทนาไปไหน เฮ้ย แงนดูเมฆฝนบนฟ้าครึ้มดำลงมาพื้นฟ้าก็มืดมัวมน หัวใจคนหนุ่ม มันกลุ้มจนเหลือจะทน เหมือนดังฟ้าเบื้องบนขยับขยอมเพราะลมเปลี่ยนผัน หัวใจตกในเหวรักเหมือนคนไข้หนักพื้นฟ้าก็มืดมัวมน เพิ่งรู้ตัวว่าคุณค่าแห่งรักอนันต์ เหมือนดังไม้ปูด้วยแท้เมื่อพันค่า ปวดใจแท้ๆแม้มันช่างปวดรวดร้าวพิลึก หัวใจสะอึกหัวใจสะอื้นอยู่อือคะนึง รักเขาข้างเดียวมันต้นข้าวเหนียวที่ยืนตายหนึ่ง น้ำมันท่วมไม่ถึงมันจึงต้องแห้งเหี่ยวตายคานา โอ้คนรูปหล่ออย่างเรา สาวยังไม่เอา
ตักเร็วๆตักเร็วๆช่วยกันช่วยกันทำกับข้าว
ไว้เป็น คู่ชีวา เห็นทีจะต้องเข้าบวชเป็นพระหลวงตา แล้วศึกษาวิชาธรรมะธรรมโมโทคนอย่างเรา ปวดใจแท้ๆแม้นมันช่างปวดรวดร้าวพิลึก
Wala tu only tu hiti ni tu de.
หัวใจสะอึกหัวใจสะอื้นอยู่อึงคะนึง รักเขาข้างเดียวมันต้นข้าวเหนียวที่ยืนตายนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงมันจึงต้องแห้งเหี่ยวตายคานา โอ้คนรูปหล่ออย่างเรา สาวยังไม่เอาไว้เป็นผู้แนบชีวา เห็นทีจะต้องเข้าบวชเป็นพระหลวงตา แล้วศึกษาวิชาธรรมะธรรมโมโทคนอย่างเรา ปวดใจแท้ๆแม้นมันช่างปวดรวดร้าวพิลึก หัวใจสะอึกหัวใจสะอื้นอยู่อึงคะนึง รักเขาข้างเดียวมันต้นข้าวเหนียวที่ยืนตายนึ่ง น้ำมันท่วมไม่ถึงมันจึงต้องแห้งเหี่ยวตายคานา
Ada, ini tak.
โอ้คนรูปหล่ออย่างเราสาวยังไม่เอาไว้เป็นผู้แนบชีวา
হবে না হ্যাঁ প্রতিবাদীটা গিতে নমুনা তিনমা এনে হ্যাঁ করে দেখাতে না।
เห็นทีจะต้องเข้าบวชเป็นพระหลวงตา
Ini kalau lo di na gun lung yo gun
แล้วศึกษาวิชาธรรมะธรรมโมโทคนอย่างเรา
chen bo.
ปวดใจแท้ๆแม้นมันช่างปวดรวดร้าวพิลึก
Ini kalau segera dan dulu
หัวใจสะอึกหัวใจสะอื้นอยู่อึงคะนึง รักเขาข้างเดียวมันต้นข้าวเหนียวที่ยืนตายนึ่ง น้ำมันท่วมไม่ถึงมันจึงต้องแห้งเหี่ยวตายคานา โอ้คนรูปหล่ออย่างเรา สาวยังไม่เอาไว้เป็นผู้แนบชีวา เห็นทีจะต้องเข้าบวชเป็นพระหลวงตา แล้วศึกษาวิชาธรรมะธรรมโมโทคนอย่างเรา ปวดใจแท้ๆแม้นมันช่างปวดรวดร้าวพิลึก หัวใจสะอึกหัวใจสะอื้นอยู่อึงคะนึง รักเขาข้างเดียวมันต้นข้าวเหนียวที่ยืนตายนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงมันจึงต้องแห้งเหี่ยวตายคานา ว่าไงพี่ วันนี้เราจัดไปกี่เมนูพี่นะ สามเลยเหรอ ต้มปลาทอดปลาแล้วก็ผัดบุ้งนะครับ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง อาหารนะครับ เต็มที่เต็มพิกัดนะครับผม นี่ครับผม ต้มปลาทอดปลาแล้วก็อะไรนะพี่นะ ผัดบุ้งนะครับ เรียนเชิญนะครับ ได้กันเจอกันได้ทุกเย็นนะครับ ใครนะครับ หิวข้าวนะครับ มาบ้านผมเลยครับ มีเลี้ยงนะครับ มีเลี้ยง <laughs> โอเคครับ ห่อใส่ถุงกลับไปกินบ้านเด้อ โอเคครับผม สวัสดีครับ